ใครอยากเล่น เรนเจอร์โฟกัส งบ สามหมื่นห้าพัน ทำของตามนี้เลย ชิ้นที่หนึ่งหมวกแลบบวกเก้ารูว่างออฟ ไอ คิว ห้า เพิ่ม crit damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่พัน ชิ้นที่สอง อีก้า เราอัพ Dex กับ Luck ร้อยยี่อยู่แล้ว ได้ลด delay หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ เอ ที เค บวกหกสิบ ราคา ห้าร้อย ชิ้นที่สาม ปากปืนลด delay ห้า ถ้าให้ดีออฟคี อี เอ แล้วก็ เอ พี ดี นะครับ ของผมมันออฟไม่ตรงสายนะครับ ออฟ Dex สามช่อง ฟรี ชิ้นที่สี่ เสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เอ บวกเก้า หรือบวกสิบ ก็ได้นะครับ ใส่การ์ดสองปี ออฟ delay เอ ที เค เอ ที เค นะครับ ชิ้นนี้ก็ลด delay สิบห้า ราคา สองพัน ชิ้นที่ห้าก็เป็นธนูโบ shooting บวกสิบเอ็ด ใส่การ์ด wonder สองใบนะครับ ชิ้นนี้ก็ลด delay ไป ยี่สิบ ราคา สามพัน ชิ้นที่หกเป็นม็อบเทมลักออฟ delay สิบสี่ นะครับ ใส่การ์ดลิง ราคา สามพัน ชิ้นที่เจ็ดก็เป็นรองเท้า เอ็กโซ บวกสิบ ใส่การ์ด Infinity Vagabond ครับ ได้ เอ ที เค สามสิบห้า รองเท้า เอ็กโซ เมื่อเราอัพ Luck หนึ่งร้อยแปด ได้ crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัพ Dex หนึ่งร้อยแปด ได้ fix ศูนย์จุดห้า นะครับ ราคา สามพัน ชิ้นที่แปดก็เป็นพระเอกของเรานะครับ เทชชูเลนหนึ่งบวกสอง เดิมๆมันก็บวก delay ห้า อยู่แล้ว แล้วก็ผม combo การ์ดหนึ่งปีกับสองปีด้วยบวกไปอีกสาม เมื่อ combo กับหมวกแลบลด delay ตามการตีบวกของหมวกแลบของผมก็บวกเก้าลด delay เก้าครับ เชชชูสองข้างรวม combo การ์ดลด delay ไป สิบเจ็ด ราคา สองหมื่น ชิ้นที่เก้า คอร์สหลังผมใช้ Ranger สองทั้งหมดเลยนะครับ คอร์ส Ranger สองมันจะลด cooldown skill No Limit สี่สิบห้า วิ แล้วก็ใช้ร่วมกับคอร์สฟ้าฟรี booster นะครับ ผม test และคอร์สฟ้าฟรี booster กับคอร์สฟ้าเก่า คอร์สฟ้า booster แรงกว่าครับ costume และ shadow เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับ เราใช้งบไปทั้งหมด สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ข้อที่สิบก็เป็นการอัพ skill แล้วก็ status นะครับ skill class หนึ่งคลาสสองนี่ตามภาพเลยนะ ก็ skill class สามอัพตามนี้เลย เน้น Full Torch เต็มห้า No Limit เต็มห้านะครับ เพราะว่า Full Torch เราใช้ตอนเราเล่นกับบอส และ skill ที่สำคัญก็ skill วักไบกับวักทีต้องอัพเต็มนะครับ วักไบอัพเต็มห้า วักทีอัพเต็มสิบนะครับ ยิ่งเราอัพวักทีเต็มนะครับ จะทำให้เรากัดนานขึ้นนะ ต่อไปเป็นอัพ status นะครับ Strength สี่สิบ AGI หนึ่งร้อยแปด combo รองเท้า เอ็กโซ นะ Vit ร้อยยี่ Dex ร้อยยี่ Luck ร้อยยี่ครับ ทดสอบยิงเสาแบบแพ้ธาตุ full buff ยังไม่กด no limit นะครับ ยิงได้ล้านหนึ่งแสน ก็ติด buff ของธนูโบ shooting ยิงแรงขึ้นมาล้านสองแสน buff ตัวนี้อยู่สิบวิ ต่อไปทดสอบยิงแบบ no limit บ้างนะครับ ยิงแรงขึ้นมาสามล้านแปดนะ ทดสอบยิงตาดำได้หนึ่งล้านสองแสน จะมาล่าตาดำก็แนะนำให้กดเกาะมืดแล้วก็ใบเดฟให้เรียบร้อยนะ ลองกด no limit บ้างนะครับ ยิงได้ damage สามล้านเจ็ดนะสำหรับ no limit เทคนิคในการปิดตาดำให้ไวๆนะครับ หามุมยิงให้ได้แล้วก็ใช้หมากัดนะ เป็นไง พอได้ไหม เออ ทดสอบยิงเซนทรัลแลป บอสตัวแรกก็เป็นพีโอนี่ปิดไปอย่างง่ายครับ บอสตัวที่สองก็เป็นกามนะครับ เปลี่ยนธนูเป็นธาตุลมแล้วก็ยิงเลย กามยังไม่ทัน Storm Gust เราเลยตายแล้วก็ไม่ยากนะ ตัวสุดท้ายก็เป็นบอสไฟนะครับ No Limit แล้วก็ยิงได้เลย ตัวนี้ใช้หมากัดไม่ได้ เพราะมันจะพูม่า สำหรับใครที่ต้องการบัตร Razer ราคาคุ้มๆ สามารถทักเจ๊ก้อยได้เลย ลิงก์อยู่ใต้โพสต์ เพจเจ๊ก้อยรับเติมเกม หรือว่าใครติดปัญหาตรงไหนมาหาผมได้หลังตีบวกพร พิกัด หนึ่งเก้าศูนย์ทับหนึ่งแปดห้า หรือทัก Facebook เศรษฐวุฒิลิมสกุล มีโลโก้สีฟ้าหลังชื่อ ยืนยันตัวตนกับ Facebook หรือแฟนเพจ Pond1Life รับจำนำของแร่ รับจัดหาของ รับถอดการ์ด และผมมี stream สาม วันต่อสัปดาห์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ บ่ายสอง หกโมงเย็น แล้วก็สองทุ่ม เข้าใจง่ายๆ โตไวๆ ขอบคุณครับ